มันมี ตูนไว้วันหนึ่งไงมันมาวิ่งหินน่ะ
เออ มาวิ่งหินมันใจวันหนึ่ง
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> เอาครับสวัสดี ไอสวัสดีครับผม ก็
ถ้าเกิดเป็น
เอา
แบบ รถพี่โจก็ประมาณ10 วัน
ไป
ถ้ามาตอนแรก
กินข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็
วัน
คอยน้ำมันครับ
5 วัน ไม่ก็ไม่ได้ทำไง หน้างาน3 วันได้
ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาทำไมเสื้อถึงเป็นอย่างเงี้ยนี่ <laughs> โจโจ้
เดินล้มไปกลิ้งไปไล่เสีย
โอ้
แหละ
เหรอ <laughs> เหลาก็บอกว่าเหรอ เออ
แกกำลังคุยอยู่แกไม่อยาก
เอาไป
เมื่อคืนโจโจ้ก็ไปสำรวจทั้งวัดเลยอ้อมวัดเลย
ทีมงานนี่
พ่วงไป พ่วง
รีบมา
ฮะอ๋อไม่ต้องรีบ
ว่ารอเลย
<laughs>
ว่ารอมัน
ไม่ก็พ่วง <laughs> มันสตาร์ทไม่ติด <laughs> ก็เลยนั่นไว้เนาะ เอ้า เดี๋ยว นี่เป็นไงมาไงนี่ทำไมได้มานี่
โอ้ยอย่าถ่ายหนูใกล้ขนาดนั้น
ทำไม
อยากอาย
คิดถึงพี่ตาลค่ะ
ฮะ
คิดถึงพี่ตาลค่ะ
หนูมา ก็รักเขาอ่ะเนาะ
ใช่ไหม อ๋ออันนี้เพราะรักพี่ตาล ถึงได้มา
รักเขา
โอ้ย
ก็ห่วงเขาอ่ะ
เออเป็นห่วงเขา กลัวเขาจะกินเหล้าเยอะใช่ไหมเออ
ว่ากินเหล้าปกติของเขาอยู่แล้ว
ขนาด 13 ไร่อะ
เออ
กลัวกินไม่เยอะ
แล้วถ้า 30 ไร่ไม่ได้
กลัวนอกใจคนกินเหล้ากลัวนอกใจแค่นั้นเลย
เขาหลังมาก็มีเอ็มร้อยกาแฟมาฝากตาด้วย
มีอยู่เด้
ไม่ใช่ <laughs> โอ้
อันนั้นใครอ่ะ
ไหนไม่รถทีมงานเขา ทีมงานเขาแล้วก็เราเดี๋ยวก็ ลงไปขุดแหละ แป๊บเดียว
เอาอยู่ใกล้ๆกัน
ก็นี่บอกเขาอยู่ตรงนี้เอง เมื่อวานก็ลงไปขุดบ่อเขาอยู่ เอา
ก็ลงมาขุดบ่อเรา
กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ตามอั
นอนครับ
ดไทยาใสใช่ไหม
แมคโครไม่ทำงานครับ
ใช่ไหม
คนขับแมคโครไม่ทำงาน
ไม่ แมคโครคันนี้มันอยู่ที่ความอนุเคราะห์ ใครจะไปพ่วงแบตให้ <laughs> เออถ้ามีคนไปพ่วงแบตให้เนี่ย
นี่ไง ใกล้ๆนี่
พ่อลูกจะโดนเลย
เออก็ดูสิ
นู่
ไม่มีใครไปพ่วงแบตให้ทำไงจะลงไปทำงานได้
ขับรถไม่รู้จะดูน้ำมัน
ทำไมมาไปดูน้ำมัน อะไรขับรถไม่ดูน้ำมัน จะดูยังไงก็ขับไอ้ตักดิน
เดี๋ยวพ่วงเสร็จตักได้สองทีโอ้ละมันหมด
เออนั่นแหละดีจอด
อย่าเด้อไอ้ บ่มีเป็นสตาร์ทอะไรแยกหันตายไหมดับรู้เรื่องบุญ
<laughs>
พ่วงให้รอบเดียวเนี่ย
ไม่หมดมัน แมคโครน่ะเขามี
มันไม่ขึ้นหลอดแล้ว
นะครับแม่เขามีน้ำมันสำรองของเขาอยู่ทำงานได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนั่นแหละ
แล้วที่เหลือล่ะ
ไหน ถ้า 2-3 ชั่วโมงไม่เติมน้ำมันก็คือหมด
แล้วเจอไอ้โชคสวิงเบ็ดไปฝั่งสระด้วยนะบัดนี้
ถอดเลยเนาะ <laughs> หามแบตเลยเนาะ
ใคร
ไม่รู้แล้วใครถอดง่ายที่สุดนะ
รถตะชายเลย <laughs>
ไม่มีใครถอดได้เลย ต้องชายถอดง่ายที่สุดเลย
เดี๋ยวต้องถามคนขับด่วนถามคนขับก็จะถอดไหมไม่ถอด ไม่มีกุญแจ
นนมี
นนมีก็ถอดแบบ
ก็จัดด้วยแหละ
ของพี่โอไม่มีกุญแจอีกตายบ่ได้เรียนน้ำเขาดอกสตาร์ทบ่ได้
<laughs> เฮ้ย เมื่อกี้เขาบอกว่าเขารักเขาคิดถึงเขาเลยมาหา
อาจจะปัจจุยด้วย
อันนี้พูดอะไรไม่เพราะเลย อะไรจอย
ใจเลยนะคือทำไรพูดมากสัตว์เลยแหละ
ใช่ไหม
จุกเลย
ให้นี่มาพูดอะไรจอยไป
เนี่ยรถเอง
จอยอแบบว่า
<laughs>
กลับบ้านเด้อมาเลยกลับบ้าน
โอ้ย ตายแล้วไอ้โจตายแล้วโจโจ้
มีคอนเสิร์ตด้วย
ฮะโจโจ้ ตายแล้วก็พูดเรื่องนี้มานี่ตายเลยใช่ไหมโอ
เกรงใจค้นนอนบ่อเด้อ
โอ้
ไปได้เลยนะมันจะยกน้ำในรีสอร์ทไม่ออกไม่ได้วางน้ำไม่ลงอ่ะ พอแกรีสอร์ทไม่ได้หน้าบ้านอยู่อ่ะ ไปก่อนเปิดรีสอร์ทใหม่ๆ
โอ้
ไปสร้างรีสอร์ท
เจอแม่กระดารึง
<laughs> หีตาเมื่อคืนก็จะไปจับนมยาวนี่ตานี่ <laughs> จับนมยาย
อย่างน้อยๆก็ต้องกินนมหมดอายุแหละ
<laughs> ตาบอกว่าเมื่อคืนก็คืออยู่ว่าได้จับนมยายอยู่ โอ้ไม่ไหวเลยอะ
โอ้คนเราเนาะ
นอนบอก ไม่ได้เลยบ้านแล้ว
<laughs>
ไปดีกว่าคนนอนบ่อนะครับนมแน่นๆสู้ตาไม่ได้
เอ้ยเอาเป็นไงเอาเป็นไงเอา
น้อยๆเราจับ
ตาไปกลับ
นมเหี่ยว
แล้วถ้าขับรถ เรา
แล้วเก่งมาได้สักพักยังกีตาร์ปู
ตาแก
มีน้ำมันไง
บอกว่า
นมเหี่ยวก็ยังดีกว่าคนไม่ได้จับอ่ะ
อะไรนะ เออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ตายเลยวันนี้ถึงคิวผมแล้วกลับ
จะกลับไปทำไม
โอ้กลับไปก็ไม่มีอีกแหละโอ้
เอ อ
ตายเลย
งั้นก็นอนนี่แหละ
ยิงยาวอีกแหละ
โอ
หาทางนี้เอากัน
้
เฮ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
แต่มอดเด้มันได้จับทุกวันของมันอยู่
เฮ้ย
นี่ก็เรา
นอนหันหลังหากันทุกวัน
เย่
ลึ่ง
เอ้ย
พูดอย่างนั้นไม่ดีดอก
ใช่ไหม
สังเกตง่ายๆไอ้มอสมันขยันอัดจารวีบ่อยๆอ่ะ
ใช่
ตังค์ไง ตังค์ มันอัดจารวีทุกวันเลย
ไอ้มดอัดใจวีให้ตาหน่อย
โอ้
นายก็บอกมาอีบัดดิ
ยังไม่ได้ตะกงเลย
เออ
อันอัดออกรถไอ้มามันอะไรก็แค่นี้
พวกแบบให้ลูกพี่หน่อย
ก็นี่แหละที่ผมว่าคอยดูมันจะมีใครมีน้ำใจเนี่ยนะ
มีน้ำมันก็ทำงานไหม
ได้ทำงานได้ครับ
เราไม่ต้องรอหรอก
ดูอ่ะ ก็มีคันเดียวนี่แหละที่จอดใกล้แมคโครที่สุดนะเขาก็ยังทำเฉยอยู่นะนี่ นี่
เอาจัดมีก่อน
ฮะอ๋ออาจจะมีก่อน โอ้ย
เกี่ยวอะไร
โอ้ โอ้มี ลูกพี่ใจดีมารดน้ำให้ทุกวันเลย
รถน้ำไม่ได้วิ่งตรงนี้นะ
<laughs> ป้าพ่วงแบตหน่อย
ขนาดนี้มึงเคยจะมีน้ำมาแป๊บเดียวกับเบิร์ด
แล้วแทงดูน้ำมันหน่อยสิทำงานได้ไหมสัก 2-3 ชั่วโมง
ไม่บอกก็จะสวยเลย
เดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อนครับว่าจะทำงานได้สัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงไหม เราก็จะได้พ่วงแบตทำงานกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม <laughs>
จอดรถแบบไหนเห็นไหมเด็กตกลูกเบลอเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละ